มันก็จะเป็นหยังก็ใส่คือ มันได้อยู่ แต่ถ้าน้ำท่วมเขาเข้ากับบ่เป็นตะเขาใส่เลย บ่
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ สวัสดีในตอนเช้าๆนะคะ ก็ พาทุกท่านนะคะมา รับชม อาการของ หนุ่มหล่อของเรานะคะ หลังจากที่ สาวสวย กลับไปอยู่บ้านกับคุณยายจันดีนะคะ อันนี้คือ ตื่นเช้ามาพ่อควานทำความสะอาดให้ แล้วก็อาบน้ำ กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่วันชัยของเรา ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะคะ
นี่เลยที่ตัวมันนะลูก นี่ ตัวมันนะ ที่ตัวมันนะ มาเราไปแล้วงานไปแล้ว งานไปแล้ว ตัวมันยากกว่านั้นเนี่ยนะลูกที่ตัวย่างนั้น
น้องก็ไม่มีอาการดิ้นไม่มีอาการแต่อย่างใดนะคะ พี่วันชัย น้องก็ เป็นช้างที่ ไม่ติดเพื่อนนะคะ ไม่ติดเพื่อน อยู่แบบไหนก็อยู่ได้นะคะ พี่วันชัย น้องไม่เหงานะคะ แม่ๆขาน้องไม่เหงานะคะ ก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ อยู่แบบนี้เลย สแลมนี่จะได้กลางอีกไหมคะพ่อควาน
น่าจะทำร่มให้ตรงนี้เลย กลางก็น้องจะดึงเส้น
ถ้ากลางก็จะดึงเล่นนะคะ แม่ๆดู นะคะ กลางให้แล้ว ดึงขาดหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเชือกไหนนะคะ ดึง
เพราะว่าเวลาโดนน้ำฝนน้ำหมอกมันจะหย่อนลง ตัวนี้เร็วลูกเร็ว
เมื่อคืนน้องก็นอนอยู่เนาะ
นอนนอน
เมื่อคืนนอนนะคะ น้องนอนได้กินได้นะคะไม่ดิ้นไม่อะไรนะคะ ก็ปกตินะคะพี่วันชัยเพราะว่าน้องเป็น น้องช้างที่ ไม่ค่อยติดเพื่อนนะคะไม่ค่อยติดเพื่อน พาอยู่แบบไหนก็อยู่ได้นะคะเดินไปไหนคนเดียวก็ไปได้นะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลย ทักทายแม่ FC หรือยังครับ พี่วันชัยครับ
ครับเร็วลูกเร็วครับเร็ว
ทักทายหน่อยเร็วทักทาย แม่ FC หน่อย
ขอเสียงหน่อยเร็วครับเร็ว
ก็ นะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่วันชัยของเราอ้าวฝั่งนู้นเป็นอะไร มานี่เร็วมานี่เร็ว สิงโต สิงโตก็นอนไม่ห่างนะคะนอนไม่ห่างพี่วันชัยก็ นอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะสิงโต เจ้าสิงโต สิงโตครับ ก็ พี่วันชัยก็จะ มีสิงโตนะคะเป็นเพื่อน เจ้าสิงโตเป็นเพื่อนนะคะ เจ้าสิงโตก็เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆนะคะเลี้ยงอยู่กับพี่วันชัยตั้งแต่น้อยๆเลย เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะคะฝนตกหนัก ถ้าไม่มีทรายมาให้น้องพี่วันชัยก็คงจะยืนแฉะนะคะ จะยืนแฉะอีก แต่เนื่องด้วยได้ทรายเนาะ ได้ทรายมาเทให้ก็เลย ไม่แฉะเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงคิดถึงสาวโมโพไหมลูก คิดถึงไหมครับ สาวไปไหนเนาะ เป็นอะไร จ้องสิงโต สิงโตวนเวียนอยู่กับพ่อควาน พี่วันชัยก็เลยจ้องดู จะแย่งพ่อไปไหนเนาะ เป็นยังไงคะ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ปกติน้องก็ปกตินะครับ ไม่ซึม
เพราะว่าพี่วันชัย เลี้ยงง่ายเนาะพ่อควานเนาะ จะอยู่เชือกเดียวน้องก็อยู่ได้เพราะว่าน้องไม่ติดเพื่อนเนาะ ไม่ติดง่ายๆนะคะ ถึงจะมาอยู่ด้วยนาน ถ้าไปแล้วพี่วันชัยไม่มีอาการร้องหานะคะ ไม่มีอาการดิ้นนะคะ ก็ อ้าว เป็นอะไร ก็ขออภัยนะคะ มีเสียงสิงโตนะคะ มีเสียงสิงโตเรียกร้องหนึ่งอัตรานะคะ เรียกร้องพ่อมาหาพี่วันชัย สิงโตก็จะเรียกร้องนะคะ นู่นเลยนะคะ จะเรียกร้อง เรามีแต่หญ้านะคะ ต้นสับปะรดของเราหมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ยังไม่มีนะคะ อร่อยไหมครับ ก็พี่วันชัยอาการก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่สาวโมโพกลับบ้านนะคะ ก็ยังกินได้ไม่ร้องหาไม่ดิ้นนะคะ ก็จะแบบนี้เลยเจ้าสุดหล่อของเรา สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอตัว ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามาเป็นกำลังใจให้ พี่พายวันชัยช้างตกงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ